สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องอำนาจเครื่องจักรกลครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่เดิมครับอยู่กับ CAT ครับ 320GC ครับ โอ้ย CATERPILLAR รุ่นนี้นะ ใหม่ล่าสุดเลยครับของค่าย CAT เขานะในไซส์ขนาด 20 ตันครึ่งนะครับโอ้ย ป้ายแดงครับ ถอยออกมากิ๊กๆเลยนะ โอ้ยถอยออกมาเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเลยครับโอ้ใหม่ไม่รู้จะใหม่ยังไงเลยนะ วันนี้ขุดงานแรกครับ งานขุดคลองส่งน้ำครับ แหมวันนี้ก็จะ slow motion ครับเพราะว่า แหมจำกัดด้วยพื้นที่ครับ ด้านซ้ายติดถนนใหญ่นะด้านบนมีสายไฟฟ้าครับ แหมจะปืดปาดปืดปาดไม่ได้ครับเหมือนค่อนข้างอันตรายนะ CAT รุ่นนี้ครับเครื่องยนต์ C4.4 ครับโอ้เครื่องยนต์ CATERPILLAR 4 สูบนะ145 แรงม้าครับ น้ำหนัก 20 ตันครึ่งครับโอ้ ขนาดบุ้งกี่ก็1คิวครับถือว่าให้มาเหลือๆเลยนะ โอ้บุ้งกี่สวยมากครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะ โอ้บุ้งกี่ CAT เนี่ยก็ ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสวยแล้วก็ความหนาความแข็งอยู่แล้วครับ ออกแบบมาสำหรับงาน heavy โดยเฉพาะนะครับ แหมแล้ว รุ่นนี้นะออกแบบมาสำหรับงานสู้แข็งครับ กดแข็งได้ 13,200 กิโลครับ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะในรถขนาด ไซส์ขนาด 20-21 ตันเนี่ยนะครับ แหม CAT เนี่ยเขาก็ ยืนหนึ่งเรื่องสู้แข็งอยู่แล้วล่ะครับแหมขึ้นชื่อลือชาเลยนะ ท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับ สีสวยเพราะว่าแหมเพิ่งลงงานแรกครับ แหมชั่วโมงการทำงานยังไม่ถึง 2 ชั่วโมงเลยครับ <laughs> โอ้ยบ้าไปแล้ว <laughs> ทำไมใหม่ได้ขนาดนี้ครับโอ้ย ถ้าใหม่กว่านี้ก็ต้องอยู่ที่ศูนย์ CAT ละครับศูนย์เมโทร CAT ละครับ <laughs> โอ้ก่อนอื่นผมต้องขอบพระคุณนะครับพี่ทวีนะที่ประสานเรื่อง การถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายทำคลิปให้นะโอ้ก็ต้องขอบคุณไปทางคุณพี่ทวีจริงๆครับ แม้วันนี้จะเป็นการลองเครื่องครับอุ่นเครื่องไปก่อนครับ เป็นงานเบาๆอ่อนๆนิ่มๆนะ แล้วก็ค่อนข้างจะ slow motion ครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับจะไม่ปืดปาดปืดปาดครับ แม้แต่สัญญาครับว่า โอ้สำหรับสาวก CAT นะ ยังไงก็ได้เจอ อะไรมันๆแน่ๆครับโอ้เพราะว่า CAT เขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องความมันอยู่แล้วล่ะครับ แหม หนึ่งในนั้นก็มีผมเนี่ยนะที่เป็นสาวก CAT ครับแหม สัญญาเลยครับกับสาวกด้วยกันนะครับว่าจะตามคันนี้นะครับ แหมจะลงเยอะๆครับลงให้สาวกเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตอ่อยเหยื่อไปก่อนนะครับ แหม slow motion ค่อยๆขูดค่อยๆเขี่ยไปก่อนนะ แหมเดี๋ยววันดีคืนดีก็ น่าจะมีงานโหดๆนะครับงาน heavy แหละครับ เพราะว่าแว่วๆมานะว่า แหมน่าจะมี อะไรที่เร้าใจกว่านี้ครับ แม้วันนี้อาจจะขัดใจวัยรุ่นหน่อยครับ คนขับกับเจ้าแคทคันนี้นะครับเจอกันยังไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับ โอ้ยัง แหมยังไม่ค่อยเข้ามือนะยังไม่คุ้นกันนะ แหมขอเวลาอีกประมาณสัก3 วันครับโอ้รับรองนะจะมีงานการปลืดปาดปลืดปาดกันเกิดขึ้นครับ แหมอยู่ตรงนี้ จะมีเสียงรถครับ ผ่านตลอดครับเพราะว่าผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะ แหมอาจจะ รบกวนโสตประสาท ท่านผู้ชมบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ โอ้แคทรุ่นนี้เขาก็ มีระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าควบคุมหมดนะครับโอ้มีการแจ้งเตือนนะอุปกรณ์อะไรชิ้นไหนที่ มีความผิดพลาดนะครับมีการสึกหรอนะเขาจะมีแจ้งเตือนครับ รุ่นนี้จะไม่มีระบบชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าระบบชั่งน้ำหนักจะอยู่ที่รุ่นเฮฟวี่นะครับ เจ้าตัวใหญ่นะตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ก็ จะใช้ฝีมือคนขับเป็นหลักแหละครับ นะแต่รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ครับโอ้กล้องมองหลังก็ ทำงานตลอดเวลาที่รถติดเครื่องครับ ค่อนข้างชัดครับโอ้ชัดใส กิ๊กๆเลยนะโอ้ค่อนข้างชัดครับ ท่านผู้ชมสังเกตเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างเดินเรียบครับ แหมแล้วก็ออกจะกระหึ่มกระหึ่มนิดนึงนะครับ แหมชื่อชั้นของเครื่องยนต์แคทก็ ชื่อชั้นเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะครับ รถขุดแคทเนี่ยยี่ห้อแคทนะครับเป็นรถขุดที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โอ้ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนนะไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาโซนยุโรป แม้กระทั่งเอเชียครับในบ้านเรานะก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างสูงครับ เพราะว่าเขาก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความแข็งนะความอึดครับ แคทรุ่นนี้เห็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ประหยัดนะครับโอ้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลย ลักษณะงานอ่อนๆอย่างนี้ก็ แหมทำได้ดีนะครับพอๆกับ รถที่ประหยัดประหยัดในบ้านเราเลยนะอย่างเช่นโกเบอย่างเงี้ยนะครับ ทำได้พอๆกันแหละครับ แหมก็ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 12-13 ลิตรแหละครับต่อชั่วโมงนะ ก็แล้วแต่คนขับแล้วแต่งานครับโหถ้างานหนัก ก็จะเปลืองเชื้อเพลิงหน่อยนึงนะแต่ถ้างานอ่อนๆลักษณะอย่างนี้ครับ แหม ตักไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเลยครับ <laughs> ค่อนข้างจะประหยัดนะครับ ดินวันนี้อ่อนมากครับถือว่า แหมถือว่าระดับแคทเนี่ยถือว่า แหมเหมือนไม่ได้ตักเลยครับ <laughs> เป็นดินอ่อนๆยุ่ยๆนะครับ โอ้จริงๆสำหรับแคทแล้วเนี่ยก็ต้อง อย่างน้อยๆก็จะต้องมีลูกรังหน่อยนะครับถึงจะสมศักดิ์ศรีนะสมศักดิ์ศรีความเป็นแคทนะครับ แต่ดินลักษณะอย่างนี้ก็โอ้โห ตักไปด้วยยิ้มไปด้วยแหละครับไม่รู้จะอ่อนยังไงเลยนะ <laughs> บุ้งกี่แคทท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ค่อนข้างหนาแล้วสวยนะครับโอ้ด้านหลังเขาจะมีแผ่นเพจนะ แผ่นเพจก็จะมีรายละเอียดเลยครับโอ้ปริมาณเท่าไหร่นะใช้กับรุ่นไหน อะไรยังไงนะเขามีรายละเอียดบอกเลยครับโอ้ถือว่าบุ้งกี่แคทค่อนข้างจะ มีมาตรฐานสูงครับ โอ้บ้านเราก็ ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วแหละครับเรื่องความเป็นมาตรฐานของแคทนะ ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตดีนะครับงานที่ ลักษณะงานโหดๆนะครับงานบ่อลูกรังงานตัดภูเขา ลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่บ้านเราก็จะใช้รถแคทนะครับเพราะว่ารถแคทก็ค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็แข็งนะครับสู้แข็งนะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับงานลักษณะประเภทอย่างนี้แหละครับ งานอ่อนๆลักษณะอย่างนี้นะ แหม ถือว่าดูถูกกันครับ <laughs> โอ้อย่างน้อยๆก็ต้องมี น่าจะมีหินปนอยู่หน่อยนะลูกรังปนอยู่หน่อยนะครับถึงจะ สมชื่อชั้นแคทนะครับ โอ้ด้านบนจะมีสายไฟนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะ แหมต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงครับเพราะฉะนั้นจะ มาขับปืดปาดปืดปาดไม่ได้ครับ แหมก็เลยจะต้องค่อยๆลูบค่อยๆขูดนะ slow motion ไปก่อน แหมวันนี้คนขับก็ ใช้โหมดประหยัดเลยครับ ค่อยๆเนียนๆลูบไปเรื่อยนะขูดไปเรื่อยนะไม่รีบครับ โอ้ลักษณะอย่างนี้ก็ น้ำมันเชื้อเพลิงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ12ลิตรแหละครับต่อชั่วโมงนะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นครับเพราะว่า ดินค่อนข้างอ่อนนะแล้วก็ โหมดที่ใช้ในการขับก็เป็นโหมดประหยัดครับ ช่วงล่างแน่นเปี้ยครับ ท่อแตกครับเศษท่อครับ เอาตรงไหนดี โฟร์แมนก็บอกเอาตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ โอ้ลาไปพร้อมกับเจ้าแคทครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อำนาจเครื่องจักรกลเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แหมสัญญาครับว่าสาวกแคทครับสำหรับคันนี้นะ แหมเดี๋ยวมีลงกันให้อย่างจุใจเลยครับ แหมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ